เดินตามมา
ข้างมืน
ที่ออกไป ที่ออกล่าง
ปรากฏครับ ดูนะ
อันนี้แบ่งให้เพื่อนๆแล้วก็ บางเทไปด้วยแล้วก็เพื่อนๆที่บางคนเขาก็ไม่ได้ไปด้วยส่วนนึง
ผลงานจริงวันนี้ครับ ตอนนี้ นี่โลกว่า
อยู่ประมาณโลครึ่งหน่อยๆอยู่ดี2 โลตัวนี้ก็แตะโลเลย
สองแหละนั่นอันนี้โล
นี่แหละนี่
อันนี้
เล็กใหญ่จัง
7 ขีด
เนี่ยปลากดเนี่ยก็เด็กเกือบโลเลย2 ตัวเนี่ยของบางเดือนไปตั้งเลยโลหนึ่งตัวเดียว
ปรากฏครับ
เอาเราง่ายๆนี่ไปก้อนนี้หน่อย
ปรากฏ ส่วนมากปรากฏเยอะครับ แข็งไป
กดใหญ่ครับกดเหลือง
ใหญ่
กดเหลืองกดเหลืองกด นี่กดล้วนๆนะครับกดล้วนๆเลยนี่
ดู ปรากฏครับ ไม่ต่ำกว่า 7-8 โลเนี่ยปรากฏ
แบ่งเพื่อนๆเข้าไปด้วยพอดีบางคนเขาก็ไม่ได้
ไปยิงวันนี้ครับ
นก
ปลานกครับอยุธยา ครับ
อ่ะพอ